เกาหลีสุดๆ ส่องภาพน้องสาวแบงค์ธิติ ความสวยระดับนางเอก หน้าตาดียกบ้านจะใช้คำนี้ก็ไม่ผิดค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังขวัญใจของใครหลายคนอย่างแบงค์ธิติ แต่จะรู้หรือไม่ว่าพระเอกคนนี้มีน้องสาวแท้ๆที่คลานตามกันมา บอกเลยว่าสวยมากอย่างน้องสตางค์ก่อนหน้านี้ภาพของเธอเป็นที่ฮือฮาหลังจากที่ถ่ายภาพคู่กับพี่ชาย แต่ก็ไม่ได้บ่อยนักที่หนุ่มแบงค์ธิติจะลงภาพคู่กับน้องสาวคนสวยสำหรับน้องสตางค์มีชื่อจริงว่าประติภา มหาโยธารักษ์ ระดับความสวยก็ดูเหมือนว่าสาวเกาหลีสุดๆเลยค่ะ และวันนี้เราได้รวบรวมภาพของสาวสวยคนนี้มาให้ได้ชมกัน และหากใครที่จะติดตามเธอนั้นสามารถไปติดตามเธอได้จากอินสตาแกรมสตางค์ได้เลยจ้า